สวัสดีค่ะ ชมพู่จากบริษัท The Three Touch Asia Pacific นะคะ วันนี้ชมพู่จะมาแนะนำกระเบื้องลายไม้นะคะ กระเบื้องลายไม้ที่ทุกคนหลาย ๆ คนสนใจและสอบถามกันมาเยอะมาก เรื่องคุณสมบัติแต่ละไซส์และเนื้อค่ะและความเหมาะสมที่เราจะปูนะคะ ผู้จะเริ่มจากการจะบอกไซส์ของที่ทางบริษัท The Three Touch ขายดีและลูกค้าส่วนมากนิยมกันมากเลยค่ะ จะเป็นกระเบื้องลายไม้ที่แผ่นยาวๆที่จะเหมือนไม้จริงอะค่ะ ซึ่งมันจะเทียบเท่ากับกระเบื้องแท้ได้เลยทั้งลายและการ random ลายอะค่ะ แต่ว่ามันจะดีกว่ากระเบื้องจริงก็คือราคาจะถูกกว่า แล้วก็การดูแลรักษามันจะง่ายกว่ากระเบื้องแท้ค่ะ กระเบื้องของทางบริษัทเราที่ขายดีๆเลยก็จะมีไซส์ สิบห้าคูณหกสิบ เซน สิบห้าคูณเก้าสิบ เซน ยี่สิบคูณหนึ่งร้อย เซน ยี่สิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ เซน และก็ ยี่สิบสองจุดห้าคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนนะคะ เป็นไซส์ใหญ่พิเศษและราคาโอเคมากเลยค่ะ ต่อไปผู้จะมาบอกนะคะว่าแต่ละไซส์เราจะมีเนื้ออะไรกันบ้างค่ะ เริ่มจากไซส์แรกนะคะ ไซส์ สิบห้าคูณหกสิบ เซน ไซส์เนี้ยเป็นราคาที่ถูกที่สุด เพราะว่าไซส์เล็กราคาจะถูกสุดอะค่ะ จะมีเนื้อเซรามิกขอบมน แล้วก็เนื้อ porcelain นะคะ จะเป็นขอบตัด ส่วนไซส์ สิบห้าคูณเก้าสิบ เซนจะมีเนื้อเซรามิก แต่เนื้อเซรามิกของเราจะมีทั้งขอบมนและขอบตัด แล้วก็เนื้อ porcelain เนื้อ porcelain จะเป็นขอบตัด ส่วนไซส์ ยี่สิบคูณหนึ่งร้อย จะมีเนื้อเดียวคือเนื้อเซรามิก แต่ว่ามีทั้งขอบมนและขอบตัด ไซส์ ยี่สิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ จะมีเนื้อเนื้อเซรามิกขอบมน แล้วก็เนื้อ porcelain ขอบตัด ส่วนไซส์ ยี่สิบสองจุดห้าคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนจะมีเนื้อเซรามิกแล้วก็ขอบตัดอย่างเดียวค่ะต่อไปผู้จะอธิบายสำหรับเนื้อเซรามิกกับเนื้อ porcelain นะคะ ถ้าเนื้อเซรามิกของผู้จะเป็นผิวเงา กึ่งเงากึ่งด้านแต่ค่อนข้างไปทางเงาอะค่ะ คือมันจะเดินสบายเท้าทำความสะอาดง่ายค่ะ เหมาะสำหรับการที่เราปูภายในบ้าน ห้องนอน ห้องครัว ห้องรับแขกอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าความที่มันเงาอ่ะมันเดินมันจะมีความนุ่มเท้าหน่อยๆอะค่ะ มันจะไม่เหมือนผิวด้านที่มันจะมีความฝืดขาที่เราเดินแล้วเหมือนอาจจะสะดุดขานิดหน่อยอะค่ะ ส่วนเนื้อ porcelain ทำไมราคามันถึงแพงกว่าเซรามิก ราคาแพงแน่นอนอยู่แล้วว่าคุณภาพมันต้องดีกว่าอยู่แล้วค่ะ เนื้อ porcelain อ่ะมันจะมีความแกร่งกว่าแข็งกว่ากับเนื้อเซรามิกจะการดูดซึมน้ำจะต่ำกว่าเนื้อเซรามิกค่ะ อย่างเช่นถ้าเรานึกถึงการขยายตัวอย่างเช่นถ้าเนื้อเซรามิกมันดูดซึมน้ำได้มากกว่าใช่ไหมคะมันก็ทำให้กระเบื้องอ่ะขยายตัวโอกาสขยายตัวมากกว่าเนื้อ porcelain นะคะเนื้อ porcelain อ่ะความที่แกร่งแข็งอะค่ะเราสามารถที่จะปูภายนอกทนทนแดดทนฝนทนอะไรเงี้ยได้เลยค่ะหรือไม่บางที่เขาสามารถที่จะปูเหมือนลานจอดรถได้เลยค่ะลานจอดรถอย่างเช่นพวกจอดรถทั่วไปอะได้อะค่ะประมาณนั้นได้หรือไม่ปูภายนอกที่ต้องการที่แบบกันลื่นเพราะว่าบางครั้งภายนอกเราไม่มีหลังคงหลังคาใช่ไหมคะเราก็ต้องใช้กระเบื้องเนื้อ porcelain อะกันลื่นให้กับลูกค้าได้สำหรับคนที่เดินเข้ามาหาเราอะค่ะได้ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะชอบสนใจกระเบื้องลายไม้แต่อยากมาเห็นของจริงอะค่ะอยากมาสัมผัสของเนื้อเซรามิกกับเนื้อ porcelain นะคะสามารถมาเลือกชมได้ที่โชว์รูมของเรานะคะของเรามีอยู่สองสาขาคือสาขาเสรีไทยกับนนทบุรีนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากจะมาหาชมพู่ให้ชมพู่ช่วยแนะนำสินค้านะคะมาหาชมพู่ได้ที่สาขาเสรีไทยนะคะ หรือไม่ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกที่จะมาโชว์รูมนะคะ สามารถเลือกชมสินค้าได้ที่ทางเว็บไซต์เลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจจะสั่งซื้อก็สามารถทัก ไลน์ แอดมาได้นะคะสำหรับวันนี้ผู้หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ลูกค้าได้มีการตัดสินใจที่จะเลือกซื้อกระเบื้องลายไม้ได้มากขึ้นนะคะ วันนี้ผู้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ